เปลี่ยนไปเยอะเลย
อ๋อการเจอกับเวียดนามนะครับมันก็เป็นแมตช์ที่สำคัญนะครับมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนะครับก็เป็นฟุตบอลรายการยิ่งใหญ่ที่สุดของนักฟุตบอลแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็น่าจะยากทุกแมตช์
ครับ
แต่ทั้งนี้พวกเราก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
การแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูในนี้เยอะเยอะมีตำแหน่งเยอะเลยครับแล้วก็มีรุ่นใหม่มาด้วยครับตรงนี้ยากมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ <laughs> ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะครับตอนนี้เราก็
ครับ
จะต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดเอาไว้ก่อน
ครับ
ครับผมส่วนเรื่อง ใครจะเล่นไม่เล่นอะไรยังไงก็เป็นหน้าที่ของโค้ชครับผม
สภาพร่างกายโอเคไหมครับกับการที่กำศึกมาอย่างหนักเลยพี่
อ๋อ อ๋อโอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ
แชมป์ครับมีคนพูดถึงแชมป์มากเลยทีเดียวในฐานะผู้รักษาประตูที่เป็นตัวเลือกแรกๆกดดันไหมครับในครั้งนี้
อ๋อ ก็ไม่กดดันนะครับก็ สบายๆนะครับเพราะว่า ก็มีกองเชียร์คอยให้กำลังใจตลอดมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง กองเชียร์ด้วยครับ
ที่ กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
กับฟอร์มในท่าเรือถือว่า เล่นได้ดีมากกับทีมชาติหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็หวังว่าจะเอาความมั่นใจตรงนั้นมาใช้ในการเล่นทีมชาตินะครับ ก็จะ ทำผลงานให้มันดีที่สุดครับ
มองคู่แข่งในกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับ กลุ่มนี้แข็งแกร่งไหมหรือยังไง
ผมว่ามันแข็งแกร่งทุกทีมครับทุกวันนี้ฟุตบอลมันทันกันแล้วครับ
คิดยังไงกับการที่เรามีโค้ชเป็น คนทีมชาติญี่ปุ่นเป็นอดีตโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็มาทำฟุตบอลไทยในตอนนี้ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า มาตรฐานฟุตบอลบ้านเขามันก็สูงกว่าบ้านเรา ผมว่ามันคงมีอะไรดีๆมาในวงการฟุตบอลไทย
คิดว่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ต้องรอดูจากการซ้อมครับเพราะผมก็ยังไม่เคยซ้อมเลย
บดินทร์ครับมีภาพเข้าไปทักทายนิชิโนะได้พูดอะไรกับนิชิโนะบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้พูดเลยครับ <laughs> แค่เข้าไปจับมือเฉยๆครับ ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศ
ก็เปลี่ยนโค้ชก็ต้องเดี๋ยวลองดูครับ
ถอยเลยออกเลยออกเลยจะได้ไม่บังออกไปออกไป โอเค
เมื่อเช้าโค้ชนิชิโนะได้พูดถึงเรื่อง
ถอยเลยถอยไปเลยดิ
ว่า
บังแล้ว
ก็บอก โปรแกรมคร่าวๆแล้วก็
อ๋อไม่มี
แนะนำตัว ว่านักเตะอะไรยังไงบ้างครับ
คาดหวังยังไงบ้างครับ ถูกเรียกเข้ามา
ก็ คาดหวังก็คืออยากจะมีที่23 คนก่อนตอนนี้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
ทีมชาติไทยยุคใหม่ดูแล้วเราคาดหวังว่าจะได้เห็น อะไรครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบอะไรได้ก็เดี๋ยวต้องลองดูแล้วเดี๋ยวซ้อมหรือว่าอะไรดูแล้วเราน่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ไป
แชมป์